สวัสดีจ๊อบวันนี้กูจะลองคำนวณปริมาณพลังงานที่มนุษย์เราต้องการภายในหนึ่งวัน ตามพวกอย่างเนี่ยเป็นซองโอวัลตินนะครับ มันจะมี เขียนไว้ว่าของไทยจะเขียนไว้ว่า เอ่อร้อยละของปริมาณสารอาหารที่แนะนำให้บริโภคต่อวัน เขียนไว้ว่าพลังงาน สองพัน กิโลแคลอรี่ต่อวัน เพราะฉะนั้นลองมาคำนวณดูว่าไอ้ สองพัน กิโลแคลอรี่เนี่ยมันหามาได้ยังไงแนวคิดง่ายๆคือว่าคนเราจะแปลงสารอาหารเป็นพลังงานได้เนี่ยคือต้องใช้ออกซิเจนที่หายใจเข้าไปถูกปะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรารู้ว่าปริมาณออกซิเจนที่เราหายใจเข้าไป แล้วปริมาณออกซิเจนที่เราหายใจออกมา มันต่างกันเท่าไหร่ เราก็สามารถคำนวณได้ว่าเอาออกซิเจนเข้าไปกี่โมเลกุลหรือกี่โมล ก็จะบอกได้ว่าร่างกายเราผลิต ATP ขึ้นมาได้เท่าไหร่ เราก็จะสามารถรู้ได้ว่าร่างกายเราเนี่ยได้พลังงานจาก ATP พวกนั้นกี่กิโลแคลอรี่ ก็โอเค เรามาลองคำนวณกันเลยดีกว่า
เราจะเริ่มด้วยสมการที่สำคัญที่สุดก็คือสมการการเผาผลาญน้ำตาลซึ่งใช้ออกซิเจนแล้วก็ได้ ATP ซึ่งเป็นพลังงานออกมา ต่อไปเราก็ดูปริมาณออกซิเจนที่เข้าไปใช้ในสมการนั้นจริงๆนะครับ ก็ดูจากวิกิพีเดียก็รู้ได้ว่าหายใจเข้าออกเนี่ยออกซิเจนหายไป ห้าเปอร์เซ็นต์ และหายใจแต่ละครั้งก็คือ ห้าร้อย มิลลิลิตร เพราะฉะนั้นออกซิเจนหายไป ยี่สิบห้า มิลลิลิตร คำถามต่อไปก็คือคิดว่าไอ้เจ้า ยี่สิบห้า มิลลิลิตรเนี่ยคิดเป็นมวลเท่าไหร่คือกี่กิโลกรัม ซึ่งก็จะสามารถหาได้จากความหนาแน่นของอากาศ เพราะเรารู้ปริมาตรแล้ว ถ้าเรารู้ความหนาแน่นเราก็จะรู้มวลของอากาศ แล้วพอคำนวณเราก็จะได้ผลลัพธ์อย่างที่เห็นในกระดาษนะครับ คำถามต่อไปก็คือปริมาณเนี้ยเท่ากับกี่โมล ซึ่งจะบอกได้ว่าเท่ากับกี่โมเลกุล คือเรารู้ว่าโมเลกุลของก๊าซออกซิเจนมีมวลมวลโมเลกุลเท่ากับ สามสิบสอง เราก็สามารถคำนวณได้จากสมการต่อไปนี้นะครับ พอเรารู้ปริมาณโมลของออกซิเจนที่เราหายใจเข้าแต่ละครั้งแล้ว เราก็จะคำนวณปริมาณโมลของ ATP ที่ได้จากการหายใจแต่ละครั้งนะครับ วิธีการก็คือเทียบสัมประสิทธิ์จากสมการการสลายน้ำตาล แล้วก็จะได้สมการนี้ออกมา แล้วก็คำนวณจะได้ผลลัพธ์ออกมาตามนี้นะครับ คำถามต่อไปคือ ATP พวกนี้คิดเป็นพลังงานเท่าไหร่ ATP เนี่ยเป็นเหมือนกับเป็นหน่วยพลังงานที่ใช้ในร่างกายของมนุษย์ ความจริงมันเป็นโมเลกุลที่มีหมู่ฟอสเฟตอยู่ สาม ตัว แล้วพอจะเอาไปใช้ก็คือต้องดึงฟอสเฟตออกมา หนึ่ง หรือ สอง ตัว แล้วได้พลังงานออกมาตามนี้นะครับ แต่ว่าเราไม่รู้ว่าสรุปแล้วมันดึง หนึ่ง หรือ สอง ตัว เพราะฉะนั้นเราก็ขอโกงนิดนึงคือเอาดึง สอง ตัวแล้วได้พลังงานเยอะๆหน่อยแล้วกัน พอเรารู้พลังงานที่ได้ต่อโมลแล้ว เราก็จะสามารถคำนวณได้แล้วว่าพลังงานต่อการหายใจหนึ่งครั้งเป็นเท่าไหร่ พอเรารู้พลังงานที่ได้ต่อการหายใจหนึ่งครั้ง แล้วก็ถ้าเกิดเรารู้ว่าหนึ่งวันเราหายใจกี่ครั้ง เราก็จะสามารถคำนวณได้ว่าเราได้พลังงานทั้งหมดเท่าไหร่ วิกิพีเดียบอกว่าผู้ใหญ่หายใจประมาณ สิบสองถึงยี่สิบ ครั้งต่อนาที และเราก็สามารถคำนวณได้ว่าต่อวันเราหายใจ สองหมื่นแปดพันแปดร้อย ครั้งนะครับ และพอเรารวมพลังงานทั้งหมดที่ได้ทั้งวันนะครับ ก็จะคิดเป็นประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย กิโลแคลอรี่
เป็นไงบ้าง ก็จากที่คำนวณก็ได้ก็ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย กิโลแคลอรี่ต่อวัน ซึ่งก็ตัวเลขก็ถือว่าค่อนข้างใกล้เคียงกับปริมาณที่เขาเขียนไว้ อย่างของไทยก็คือ สองพัน กิโลแคลอรี่ต่อวัน ความรู้ที่ใช้ก็คือเคมีมปลายมสี่มั้งปริมาณสารสัมพันธ์อะไรพวกเนี้ย แล้วก็ที่เหลือข้อมูลทุกอย่างที่ได้มาคือเอามาจากวิกิพีเดียแล้วจะใส่ลิงก์ไว้ตรงข้างล่าง ก็ลองดูแล้วกันว่าเอาข้อมูลอะไรมาจากตรงไหนบ้างไอ้การคำนวณเนี้ยพูดตรงๆว่าคือไม่รู้เลยว่ามันจริงหรือเปล่า ก็คือไม่รู้เลยว่าวิธีการที่เขาทำกันจริงๆเขาทำยังไงมาก็ดูจากว่าคนเราต้องหายใจเท่าไหร่ ก็คือใช้พลังงานไปเท่านั้น ก็น่าจะตรงในระดับหนึ่ง แต่ว่านอกจากการเผาผลาญพวกน้ำตาลแบบใช้ ใช้ออกซิเจนแล้วก็จะมีแบบที่ไม่ใช้ออกซิเจนด้วย หรือว่าน่าจะมีปัจจัยอื่นๆอีกเยอะ ซึ่งไม่ได้เอามาคิดในนี้ อันนี้เป็นแค่คิดแบบง่ายๆคร่าวๆมาก แต่ว่าสรุปแล้วผลลัพธ์ออกมาใกล้เคียงกับตัวเลขที่เขาว่ากันว่าเป็นปริมาณที่ต้องการจริงๆ ก็ถือว่าค่อนข้าง จะว่าโชคดีไหมมาก็ก็มันก็คงก็คงก็คงตรงในระดับหนึ่งแหละนะ เพราะฉะนั้นมาก็ประมาณนี้นี่ก็ไม่มีอะไรมากลองคำนวณเล่นๆดู แล้วก็เห็นว่ามันตรงก็เลยโอเคเอามาฝากทุกคนกันนะครับ เจอโพสต์วันพฤหัสละกัน แค่นี้ละ